เอามา เทสเส้นทางโดย KTM จะไม่มีการตัดต่อละ จับเวลากันเลย เป็นเส้นทางใหม่นะฮะ ลายน้ำตก เอา โอเค เอา ยังขึ้นไม่ได้ครับ เอา สนุกแล้วงานนี้ มีการลงจากรถ มีการดับรถแล้ว เคลียร์เส้นทาง ต้องชูดนะฮะ ต้องชูดขึ้นมา หินข้างหน้าเห็นไหมฮะ ต้องชูดมาให้พ้นฮะ ให้ล้อหลังพ้น เขาเรียกการว่าอะไรเราวะ ยังชื่อ เอา มาดูว่าจะทำได้ไม่ได้ จะให้ตัดดีไหมฮะคลิปนี้ ต้องชูดให้พ้นนะ มันเป็นสองชั้นอยู่ ล้อหลังต้องผ่านชั้นที่ 1 มาให้ได้ละ ถึงจะไปต่อได้ แต่ยิ่งต่ำยิ่งต่ำมาโน่น เอา ดับรถ เอาหินออก
โอ้ย โอ้ย นิดเดียว
และตัวเชื่อเราเลยไหมนี่ว่ามาถึงนี่ครึ่งชั่วโมงนะ
แล้วนั่นมันขึ้นไล่บางทีก็ขึ้นถึงก็แบบ
มาแล้วเราขึ้นนั่นแหละเราไม่ใช่
ไหน
นี่เราขึ้นได้นั่นเลย
ไป อยากกินน้ำก่อนเร็ว มาเร็ว
นี่รักมาก
เกือบ 3 นาทีแล้วนะ ไม่พ้นนะ นี่แหละต้องมี นี่ฮะ มาดูใกล้ๆ ว่ามันติดอะไรนักหนา
ฮะ
เอาไม่ เราอยู่แรงอะ ท่านผู้ชม
ไม่น่าพอดีว่าไง
เห็นไหมฮะ มันเป็นสองชั้นแบบนี้ ต้องเทคให้ล้อหน้าผ่านหินก้อนนี้ให้ได้ ล้อหลังต้องขึ้นจุดนั้นให้ได้ ถึงจะไปได้ สู้ๆ <coughs> ไม่ได้
นะ ไอ้พวกไปตาลอดไปแล้ว
ฮะ
ถึงก็อยู่ไหน ยายอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ใต้เลยเหรอ อ๋อ ถึงก็เดี๋ยวเลย เราไปโรงเรียนที่มาแค่คนก็ได้ไปแต่เด็กก่อน
อ๋อเหรอ
มันใช่มั่งอ่ะ
ต้องทำให้ได้ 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 จ่ายกำลังเลย สวย งานถูกต้อง แต่ไปคนละทางแล้วฮะ ตอนนี้ต้องแก้ <laughs> นั่นแหละ วันก่อนใช้เวลาเท่าไหร่อะ
ใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงครับ
แค่ 3 เม็ดนะ
เออ เดี๋ยวไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ
ไปแค่ถึงนั้นนะ
เดี๋ยวผมจะไปต่อ
เออ
เดี๋ยวมันขึ้นทางดีเนาะ พามาดิ
มา ถ้าด้วยชุดให้ผ่อนนั้น มันไปตอนอย่างได้สองเลย
เดี๋ยวผ่อนก่อนเนาะ
แต่มันระดับเย็นถุงใหญ่นั่นเลยทำได้ <laughs> เอา ญี่ปุ่นก็ไม่น้อยหน้าฮะ ติดเครื่องแล้ว
ไล่ไกลมากนะ
ไล่ไกล ได้รถญี่ปุ่น ธรรมดา
ไล่ไกลมีแล้วรถญี่ปุ่น
ไล่ญี่ปุ่น ไล่ญี่ปุ่น แหละนะเนาะ ญี่ปุ่นกันนี่เนาะแหละนะ เอาออกเลย เออ ดู ไปตรงเลย อย่าออกก่อน ไปเคลียร์ทางก่อนก็ได้ เอา นั่นออกจากลายหินแล้วฮะ ลายหินต้องขึ้นตรงโน่นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ขับสบายก่อนนะ มาจ้า ชมกันต่อ รอบสอง หลังจากดื่มน้ำดื่มท่า โน่นเส้นทางเราจะไปนะ เสียดายมันมืด มันมืด เปิดแฟลชแล้วฮะ วิดีโอ ชมกันยาวๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ เอา เอา
เด็ดที่นี่คนที่ไม่ขึ้น
เอามาเลย
คน
เอา ติดได้เลยนี่
มาเลย
ลายเลยเดี๋ยว นะ มันลายเลยตรงมันสวยเลย
ปืดปืดแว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 ด
ลงรอบ สวยงาม
สวยงามสวยงาม
ชุดชุดชุด
สวยงาม
ชุดครับ ชุด ชุด สวยงาม
นั่นแหละ นั่นแหละ
สวยงาม
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอา ยากฮะ จุดนี้ยาก ต้องชูดล้อหลังให้ขึ้นหินข้างล่าง ล้อหน้าต้องขึ้นหินข้างบน เอา เลือกลายฮะ เลือกลาย ถ้าลายนี้มีลุ้น พ้น โอเค ต้องพาล้อไปทางนู้นต่อ โอเค ไม่พ้นนะ ไม่พ้น มืดนะ เสียดาย ไม่เห็นลายของหิน ถ้าได้เห็นลายหินจะสนุกนะ
ยึดกัดเข็ง
ต่อ พ้น พ้นแล้ว โอเค ต้องเหวี่ยงกลับไปจุดอีกหนึ่งจุดที่ชันนะฮะ จะได้มืดนะไม่เห็นลายหิน โอเค เหลือเชื่อฮะขึ้นอยู่นี้ได้ เทคเดียว เหลืออีกนะโน่นโน่น แล้วก็เราเบิกได้แค่นั้นนะเดี๋ยวจะเบิกต่อไปอีกฮะลายหิน เอาให้เล่นให้อิ่มๆไปเลยฮะ ลายหิน โอเค ถึงเป้าถึงเป้า เป้าหมายนั่นคือ สวยงาม